สวัสดีครับ เชื่อไหมครับว่าคนเลี้ยงปลาหลาย ๆ คนเลยนะ ทุ่มเงินไปกับระบบกรองตั้งเยอะแยะ แต่ดันมองข้ามอุปกรณ์ชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นหนึ่งไป ซึ่งมันแบบสำคัญมาก ๆ เหมือนเป็นหัวใจของระบบเลยก็ว่าได้ วันนี้แหละเราจะมาคุยกันถึงเจ้าพระเอกที่ถูกลืมคนนี้กันครับ เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่าจัดเต็มกับระบบกรองไปแล้วนะ ของแพงๆวัสดุกรองชีวภาพนี่คือครบเลย แต่แบบ เอ๊ะทำไมน้ำมันยังไม่ใสปิ๊งอย่างที่คิดสักที แถมแป๊บๆก็ขุ่นอีกแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น แล้วไอ้ความหงุดหงิดมันก็จะตามมาเป็นพรวนเลยครับ ใช่ไหมใยกรองนี่ตันเร็วเกิน แป๊บๆต้องล้างอีกละ ล้างบ่อยจนท้อเลยอะแล้วสุดท้ายนะ น้ำมันก็ไม่เคยใสได้แบบสมบูรณ์แบบจริงๆสักที แต่จะบอกอะไรให้นะครับ ปัญหาทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย บางทีมันอาจจะมาจากจุดเล็ก ๆ จุดเดียว ที่เราไม่เคยนึกถึงเลยก็ได้ โอเคครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยความท้าทายหลักๆ ของคนเลี้ยงปลาเลยนะ ก็คือเรื่องนี้อะครับทำยังไงให้น้ำมันใส และระบบมันนิ่ง มันเสถียร แล้วจะบอกว่าทางออกของปัญหาทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันอาจจะง่ายกว่าที่คิดมากๆเลยนะครับ สิ่งนั้นก็คือ Japan Mat ครับ หรือที่บ้านเราเรียกกันง่าย ๆ ติดปากเลยว่าใยหยาบนั่นเอง แล้วไอ้เจ้า Japan Mat นี่มันคืออะไรกันแน่ เอ่อ ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะ มันก็คือวัสดุกรองประเภทหนึ่งครับ เป็นกรองกายภาพ หรือกรองเชิงกลที่ลักษณะมันจะหยาบๆหน่อย แล้วก็ทนมากๆ ซึ่งเขาออกแบบมาให้มันทำหน้าที่เป็นด่านแรกสุดของระบบกรองเลย หน้าที่หลักๆ ของมันเลยนะ คือเป็นเหมือนกำแพงด่านแรกสุดเลยครับ คอยดักจับของเสียชิ้นใหญ่ ๆ ทุกอย่างให้หมด ไม่ว่าจะเป็นขี้ปลาเอยเศษอาหารที่ปลากินไม่หมดเอยหรือว่ามีใบไม้ปลิวตกลงไปตะกอนใหญ่ ๆ ทั้งหลายแหละ คือมันจะดักไว้ก่อนเลย ไม่ให้ไอ้พวกนี้มันหลุดเข้าไปสร้างปัญหาในส่วนของกรองชีวภาพที่อยู่ลึกเข้าไปนะครับ แล้วคำถามคือทำไมมันถึงทำงานได้ดีขนาดนั้นคำตอบง่ายมากเลยครับ มันอยู่ที่การออกแบบและโครงสร้างของตัวมันเองนี่แหละ อ่ะ ลองมาดูเทียบกันจะๆเลยครับ ชัดเจนมาก ฝั่งซ้ายนี่คือ Japan Mat เห็นไหมครับว่าเส้นใยมันจะดูแข็งแรง เป็นทรงไม่ยุบง่ายๆ แน่นอน ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าเราใช้ซ้ำได้นานไงครับ แล้วที่สำคัญเลยนะ คือน้ำมันไหลผ่านได้ดีมาก ไม่ค่อยตัน ทีนี้มาดูฝั่งขวา อันนี้คือใยกรองขาวทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยกัน มันจะนิ่มๆใช่ไหมครับ ใช้ไปแป๊บเดียวก็ยุบเป็นก้อน ตันเร็วมาก สุดท้ายก็ต้องโยนทิ้งและซื้อใหม่ โอ้โห ความแตกต่างนี่มันชัดเจนจริงๆนะครับ นอกจากเรื่องประสิทธิภาพแล้วนะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือความทนทานของมันครับ ต้องบอกเลยว่านี่เป็นการลงทุนที่มองไปยาวๆ แล้วคุ้มค่ามากๆ แล้วตัวเลขนี้จะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยนะครับ ถ้าเราดูแลมันดีๆนะครับ ดูแลอย่างถูกวิธี Japan Mat แผ่นเดียวเนี่ย อาจจะอยู่กับเราได้นานถึง สิบ ปี ใช่ครับ ฟังไม่ผิด สิบ ปี ลองนึกภาพตามดูสิครับ ว่ามันจะประหยัดเงินค่าใยกรองขาวแบบใช้แล้วทิ้งไปได้มหาศาลขนาดไหน แล้วดูแลยังไงล่ะ ให้มันใช้ได้นานขนาดนั้น ง่ายนิดเดียวเลยครับ ข้อแรกเลยนะ เวลาจะล้างเนี่ยให้ใช้น้ำจากในบ่อหรือในตู้เราเองนี่แหละมาล้าง ข้อ สอง ไม่ต้องขยี้รุนแรงอะไรเลยครับ แค่บีบๆเบาๆ พอให้ขี้ปลาตะกอนใหญ่ๆ มันหลุดออกไปก็พอ และข้อ สาม อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ ย้ำเลยว่าห้ามเด็ดขาด คือห้ามใช้สบู่หรือผงซักฟอกใด ๆ ทั้งสิ้น เพราะมันจะไปฆ่าแบคทีเรียดีๆ ที่อาจจะเริ่มมาอาศัยอยู่ในใยกรองของเราได้ครับ โอเค ทีนี้เรารู้แล้วว่าตัววัสดุมันดีงามขนาดไหน แต่แค่วัสดุดีอย่างเดียวยังไม่พอนะครับ การวางมันให้ถูกที่ถูกตำแหน่งเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เพื่อให้ระบบทั้งหมดของเราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพจริง ๆ ลองนึกภาพตามง่ายๆ แบบนี้ครับ ให้คิดว่า Japan Mat เนี่ยมันคือยาม หรือผู้รักษาประตูที่ยืนอยู่หน้าสุดของระบบกรองเลย หน้าที่ของมันคือสกัดทุกอย่างที่เป็นชิ้นใหญ่ ๆ ไว้ ไม่ให้เล็ดลอดเข้าไปข้างในได้เด็ดขาด เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้างในน่ะมันเป็นโซนของกรองชีวภาพที่บอบบางกว่าไงครับ ถ้าปล่อยของใหญ่ ๆ เข้าไปน่ะเละแน่ ๆ แล้วพอเราวางมันถูกที่นะ มันจะเกิดเป็น domino effect เลยครับ ลองดูนะ พอ Japan Mat ดักขยะชิ้นใหญ่ ๆ ไว้ได้ก่อน ด่านต่อไปที่เป็นกรองชีวภาพก็จะสะอาดขึ้นถูกไหมครับ แล้วพอช่องกรองชีวภาพมันสะอาดไม่มีอะไรไปอุดตัน พวกแบคทีเรียดีๆ ที่เราต้องการก็จะเติบโตได้ดีมากๆ และผลลัพธ์สุดท้ายปลายทางคืออะไรครับ ก็คือระบบโดยรวมที่เสถียรขึ้น และน้ำที่ใสขึ้นอย่างที่เราต้องการนั่นเองครับ มันส่งผลต่อกันเป็นทอดๆแบบนี้ไง เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายๆกันแล้ว เราจะมาสรุปย้ำกันอีกทีให้ชัดๆ ไปเลยว่าทำไมใยกรองที่ดูธรรมดาธรรมดาชิ้นนี้เนี่ย ถึงเป็นเหมือนกับรากฐานที่ระบบกรองดีๆ จะขาดไปไม่ได้เลย ประเด็นหลักๆ ที่อยากให้จำกันได้เลยนะครับ หนึ่ง เลยคือมันทนมากๆ ใช้งานได้ยาวนานสุดๆ สอง คือมันช่วยปกป้อง แล้วก็ลดภาระหนักๆ ของพวกกรองชีวภาพ ซึ่งก็แปลว่าเราจะเหนื่อยน้อยลงด้วย สาม. นี่คือการลงทุนที่โคตรคุ้มในระยะยาว และสุดท้ายมันคือกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะพาระบบของเราไปสู่น้ำที่ทั้งใสและนิ่งเสถียรครับ มันมีคำกล่าวหนึ่งที่ผมว่าสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลย เขาบอกว่ามันคือหัวใจของระบบกรองที่ดีครับ คือมองเผินๆมันอาจจะดูเป็นแค่อุปกรณ์ธรรมดาธรรมดาชิ้นหนึ่งนะ แต่มันคือชิ้นส่วนที่ทำให้ระบบทั้งหมดเนี่ยหมุนไปได้อย่างราบรื่นจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้กลับไปคิดกันดูครับว่า แล้วรากฐานของระบบกรองที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ มันแข็งแกร่งและดีพอแล้วจริง ๆ หรือยัง